สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ ladybet chanel นั่นเองนะคะ วันนี้นะเรากับทุนที่ 2,000 บาทนะจ๊ะ ทุน 2,000 บาทนะคะ จัดไปเลยจ้า เห็นเขาบอกว่าเกมอียิปต์ก็แตกดีเหมือนกันนะ เห็น มีคนมารีวิวให้ฟังนะคะ จัดไปเลย นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเกมเนาะ เรามาปรับ bet กันก่อนเลยจ้า เอา bet ที่เท่าไหร่ดี 22 บาท ตอนนี้เราต้องกดแบบเทอร์โบนะทุกคน <laughs> ไปเลยจ้า ดูนะว่า 2,000 มันจะได้เท่าไหร่นะ กับตาละ 22 บาทนะคะ โอ้โห ตัว Y ตัว Y เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะจ๊ะ มันไม่เห็นยอดเงิน อามา ตัวนี้นี่คูณสูงสุดนี่คือคูณ 30 นะทุกคน อามาได้ละ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ อีตัวที่มันเป็นเรืองแสงเนี่ย ถ้ามันครบนะทุกคน แล้วมันก็จะได้ตัวคูณเพิ่มนะ นี่ โอ้โห ไม่ได้เลยอะ ตัว Y แถวกลางเต็มเลย ตัวหน้าไม่มีอ่ะ นี่มาแล้ว เอาอีก เอาอีก อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์ โอ้โห เหลืองูตัวเดียว เหลืองู เหลืองู มีงูไหม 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 เอ้ย งูกับตา อุ๊ย ถ้าเราได้งูเนี่ยเราได้2แถวเลยนะ มันเหมือนบิงโกอะทุกคน มันจะคล้ายๆบิงโกอะ เห็นไหม อุ๊ย งู งูกับตา มีงูไหม มีงูไหม งู งูกับตาอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้เลย งูจ๋า งูจ๋า ตาจ๋า ตาจ๋า <laughs> อุ้ย จะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคน คือแบบว่า เฮ้ย คนรีวิวนี่มันแม่งแบบ เอ้ย ได้แล้วเห็นไหม นี่ พอมันได้ เอาไว้คูณ2นิดเดียวเอง แล้วมันก็จะเพิ่มตัวคูณให้นะ ถ้าเกิดว่ามันได้นะคะทุกคน นี่ มาอีก มาอีก งูอะงูอะ โอ้โห โอ้โหคนรีวิวอันนี้ต้องไปคอมเมนต์คนรีวิวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห อุ๊ยงูไม่ได้เลยอะงูไม่แตกเลยอะ โอ้ตัววายหายกริบเลย โอ้โห 2,000 ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อะ930 บาท เฮ้ยงูจะไม่ได้เลยเหรอ ถ้าได้งูมานี่คือแบบได้2แถวเลยนะทุกคนเห็นไหม มันรองูอยู่เนี่ย ตา เฮ้ยตะกี้เราตาไม่ใช่เหรอวะ อ๋อตะกี้มันแตกไปแล้วแล้วมันก็เปลี่ยนใหม่แล้วด้วย โอ้งู อยากได้งู จะหมดแล้วเอ้ยงูมาแล้ว นี่ อุ้ยนิดเดียวคูณ2คูณเท่าไหร่ คูณ10สรุปแล้วคูณ12เลยจ้ะทุกคน big win ตีเอาดู big win รอบนี้เท่าไหร่540ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ มา จัดต่อเลยจ้ะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ้ายยังไม่ได้ทุนคืนเลยเนี่ย มันจะแบบ คล้ายๆแบบสล็อตบิงโกอะทุกคน มันจะออกแนวแบบบิงโกนิดนึงนะคือแบบว่า ถ้าเราสล็อตแตกอันไหนแล้วมันก็จะเป็นตัวเลขให้เหมือนอย่างกับว่ามีคนขานตัวเลขให้อะไรเงี้ยมันออกแนวบิงโกนะ <laughs> มีตามมาแล้ว คือแบบลุ้นตุ้มๆต่อมๆมากทุกคนคือว่า มาอีกอันนึงงู อีงูกับอีไม้อะไรเนี่ยน่ะที่มันค่อยๆกันอะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วคูณเท่าไหร่คูณ3ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย200กว่าบาท อ่ะก็ได้อยู่เล่นตาเลยอุ๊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 ย คูณ10ได้เท่าไหร่เอ่ย125 บาท อ่ะก็ถือว่าได้อยู่หยวนๆ หู ว้าวว้าวคูณ3อีกแถวหนึ่งคูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่หุ้ยคูณ30เฮ้ยนี่คูณสูงสุดเลยนะทุกคนคูณ30เนี่ย โอ้ สรุปแล้วเราคูณ33ใช่ไหมตะกี้ เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห super mega win ไปเลยจ้า ตาละ22 บาทนะคะทุกคน อ้าว 7,000 โอ้โหคือแบบว่า อึ้งอะ อึ้งอะ ตาละ22 บาทอะ แต่ว่าได้มา 7,000 กว่าบาทอะ อู้พอเลยนะทุกคน พอไหม พอสิ เราควรพอ
ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะเล่นเกมนะ แอดไลน์มาหาเราได้เลยค่ะ @ladybet นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย